คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคพี่วันนักปั่นนิ้วเหล็กทั้งหลายครับอยู่กับผมเช่นเคยในช่องของ CHIP SMiiST ครับเพื่อนครับนะมาดูกลุ่มกันหน่อยแล้วกันตอนนี้เราอยู่นอกรอบครับนะหลังเลยรอบบ่ายมาแล้วนะครับมีเพื่อนไปแตกกันมาเยอะแยะมากมายเกมแมวดู 9,000 8,000 มีไปสาวถ้ำแตกบ้างไม่แตกบ้างเอาใช้ดงใช้ได้ไปกันมาหลายเกมเพราะนั้นอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยครับเพื่อนครับแล้วก็ นี่ไง มาแล้วไป มา เป็นการครับลองดูว่าจะแตกเหมือนเพื่อนสมาชิกไหมนะครับนอกรอบนะไม่ได้อยู่ในรอบ lucky นะตามก็มาเหมือนกัน นะครับตามกันไปถ้าแตกก็โชคดีไปถ้าไม่แตกก็ ซูชิ ต่อเนื่องกันไปเพื่อน มาไอ้กินพัดไปก่อน ทุนเข้ามา 2,000 เพื่อนนะเอาเท่าที่ไหวครับเท่าที่ไหวนอกรอบด้วย คนเยอะด้วยวันเสาร์เอากับมันดี ระยำตำปิแข็งโป๊กไอซา กินเต็มลำถ้ามีตัวคูณนะน็อกครับดอกเมื่อกี้บอกเลย724เอากับมันดี ไอแมวนอกรอบก็ดีเหมือนกันครับ รอบกลางวันเน้นตามกันนะเพื่อนๆเจโด มาดิ เฮ้ยโอ้โอเค มา เฮ้ย อย่างนี้ต้องเป็นพัดจ้า สวยงาม สะบัดผมสะบัดต่อไม่รอแล้วนะโอ้ซูชิ สวยกับเพื่อนยังไงต่อโอ้โหไม่เข้าเค อย่างนี้มี สาหร่ายสบายรูซิท่านะฮะ เต็มรายอีกแล้วครับเต็มลำเต็มกระดานอีกแล้วครับเพื่อนครับแต่ดอกนี้ไม่น็อกนะฮะ มัน76พัดแต่แรก ระยำตำปริแล้วนะครับ มาเบิ้ล ยังไงต่อ โอ้ แข็งแข็งไอสัตว์แข็ง ไอ อย่าทำอย่างนี้สวยงามคุณสองแปรดเข้าไป สาลายสบายลูซีท่าเข้าไป ได้กินนอกอยู่นะแต่ว่าเหมือนจะ ไม่มีวี่แววจะเข้าฟรีสปินเลยนะเพื่อนนะ ไอคนที่ผมให้ดูในกลุ่มเมื่อกี้เขาแตก เข้าฟรี bet 20นะครับ กูกับ bet 20ไม่เห็นจะมีวี่แววแวววี่เลย ลูก10ไปก่อนดอกนี้ คมแดงไม่มาแถวสองนะเพื่อน จูชิ เย็ดกระโด เลย มา ไอ เฮ้ย แข็งชิบหาย โอ้พัดก็ไม่เข้าโอ้ได้ สาหร่าย คันคิ้วคันคิ้ว โอ้อย่าแข็งแบบนี้เพื่อนแข็งชิบหาย โอ้เริ่มหมุนนานๆหน่วงๆยังไงดูดกูแล้วดูดกูแล้วเรียบร้อยแข็งขนาดนี้ แข็งขนาดนี้ ยำ เพื่อนโอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ น่าจะเจ๊งครับทุกคนครับ งั้น อ่ะ 1,500กูยอมทิ้งหน้าตักเลยครับเบ็ด20นะ มาดิเพื่อน เอา เหลือ 1,530ใช่ไหม จัดไปเหลือไว้30พอ ไม่แตกก็แดกกล้วยหมด มีแต่แมวอีกแล้วครับทุกคนครับ ท่าทางท่าจะเจ๊งครับลูกเคไป ไอ้ยาคิวไม่เข้าแถว3เพื่อนโอ้โหสาไรสบายรูซิท่า อะไรวะอ๋อเว็บจอเว็บ เมาส์ไปโดนครับ sorry สาไรสบายรูซิท่าไปแล้วดอกเมื่อกี้โอ้โหมีแต่แมวครับเยดโดคูณ10 10 18โอ้โห เพื่อนดูดอกนี้ เยดโด ไม่เท่าไหร่320เหลือ4ฟรีครับน่าจะจบไม่สวยโอ้ยังได้อยู่อ่ะ ยังได้อยู่อ่ะ โอ้ ยังได้อยู่อ่ะเพื่อน ชุดนี้900กว่าครับเยดโดโคลามาร์ท เยดโดโคลามาร์ท1260ชุดเมื่อกี้เหลืออีก2ครับน่าจะโอ้โหแมวแถวแรกไปไหนเพื่อน What the fuck โอ้ สาลาย ต่อเนื่องไปที่พัดเพื่อน What the fuck เจโด ซูชิเต็มแผงครับดอกเดียว3,600สาลายต่อเนื่องครับ What the fuck ยำ เรียบร้อยครับ ยำแล้วครับแบบนี้ยำครับ ยำหัวขม็ดเพื่อน สุดท้ายหมดเกลี้ยงกระเลียงผาครับ เยโด แคปส่งเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มครับบอกว่าตามเข้าไป แล้วก็แตกด้วย เดี๋ยวให้ดูกลุ่มกันหน่อยครับกันหน่อยกันนิดครับแป๊บหนึ่งครับเพื่อนครับ สักครู่ครับให้ไปต่อไหมไปต่อหรือพอซ้ำนี่ หยุดดีกว่านะแตกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวแจ้ง Lucky Time รอบบ่ายด้วยนะครับ แจ้ง2บ้านเลย บ้านใหม่ด้วยอ่ะดูกลุ่มกันนิดหน่อย นะฮะ นี่ ก็เหมือนไล่ตอนหัวคลิปเลยจัดไม่มีใครไปแตกเพิ่มอะไรมาทั้งสิ้นนะฮะแต่คนนี้แตกโหดคนนี้เขาติด bet 20นะเข้าฟรี20นะครับ มือสั่นเลยแหม ไม่ต้องตื่นเต้ว ไม่ต้องตื่นเต้วมาก ยินดีด้วยครับ โอเคเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะฮะฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกรจกำลังใจให้กับช่องผมด้วยครับเพื่อนครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ